Subchannel.
วัดธรรมิกราชเป็นอดีตพระอารามหลวงที่สำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดกับพระราชวังโบราณและวัดพระศรีสรรเพชญ วัดนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และมีโบราณสถานที่น่าสนใจหลายแห่ง สร้างขึ้นก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา วัดธรรมิกราชเดิมชื่อ วัดมุขราช สร้างขึ้นโดยพระยาธรรมิกราช ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้งผู้ครองเมืองโยธยาศรีรามเทพนคร ซึ่งเป็นอาณาจักรยุคก่อนกรุงศรีอยุธยา หลังจากสถาปนากรุงศรีอยุธยาแล้ววัดได้กลายเป็นพระอารามหลวง เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับพระราชวังและได้รับการบูรณะมาโดยตลอด ในช่วงสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดธรรมิกราชได้รับความเสียหายอย่างหนักและถูกทิ้งร้างไป ต่อมาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อมาได้มีการบูรณะโดยสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยา มีโครงการบูรณะพระวิหารพระนอนวัดธรรมิกราชขึ้นมาใหม่ โดยผู้รับจ้างคือห้างหุ้นส่วนจำกัดสุรศักดิ์ก่อสร้าง เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และในการบูรณะครั้งนี้ทางบริษัททรัพย์วลินจำกัดได้มีส่วนร่วมในงานบูรณะดังกล่าว คือการเจาะรูใต้ฐานพระนอนขนาด สาม นิ้ว ลึกเข้าไปในฐานพระนอน หนึ่ง เมตร โดยเจาะรอบๆฐานเพื่อระบายความชื้นภายในฐานเป็นการรักษาอายุของพระนอนให้ยาวนานยิ่งขึ้น ซึ่งทางบริษัททรัพย์วลินจำกัดเป็นบริษัทที่มีการทำงานในรูปแบบการเจาะคอนกรีตงานคอริ่งแบบนี้มาหลายงาน เช่นงานเจาะผนังโบสถ์เพื่อตัดความชื้นพระอุโบสถวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี พระอุโบสถวัดช่องนนทรี พระอุโบสถวัดทรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการ เจาะฐานพระนอนวัดกู้อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี เจาะฐานพระเพื่อระบายความชื้นวัดปะเลไลสุพรรณบุรี คอริ่งผนังโบสถ์วัดภาวนาภิรตารามบางขุนนนท์ ตัดฐานพระประธานเพื่อเคลื่อนย้ายไปยังพระวิหารแห่งใหม่ของวัดสจระเข้จังหวัดนครราชสีมา จากการทำงานที่กล่าวมาซึ่งทางผู้ว่าจ้างได้เล็งเห็นถึงความสามารถในการทำงานจึงได้ว่าจ้างทางบริษัททรัพย์วลินจำกัดเข้าไปร่วมงานดังกล่าว ในโอกาสนี้ทางเราขอให้สุขภาพท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมคลิปจากทางเราแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอบคุณที่รับชมสำหรับวิดีโอของเราในวันนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมจากทางเราซับวลินแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ